All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh. All these thoughts keep me up at night.
สวัสดีครับอยู่ผม PN Gaming ครับผม วันนี้อยู่กับนี่มันแบ็ค
ครับ เดี๋ยวมันแบ็คไงครับ
<laughs> คลิปนี้เราจะมาขับรถ อี พี สามครับผม
ผมจะวิ่งไล่ตามนะ เหมือนเอารถตัวเองคืนให้ได้อะ
เอ้ยลองเอาลงเองเลยเปล่า
เอาลงเองดิ
ไม่
กลัวได้ซ่อมเหรอ
เออ
ค่าเสียหายนี่ให้กูจ่ายเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ไปกล้องดีกว่า
เข้าไปข้างนอกมันแดดมากเลย ใช่แดด
อ๋อ
อันนี้คือยังไม่ได้ปรับกล้องนะ
ได้เรียบร้อยเปิดเรียบร้อย
สตาร์ทอะไรให้เรียบร้อยแล้ว
คนรอซ้อนดิที่เราซ้อนได้
ขี้เกียจเดินตามไม่เฉยครับทุกคนขอซ้อนอยู่
ไอ้เหี้ยเอาคืนได้ไหน
อ่ะไป
เหรอ
ไปทางนู้นเดี๋ยวนี้มาดูกันนะ ไปทางนู้นเลย
จะตีกันก่อนเลย
ที่อาจจะเป็นที่โศกได้ไม่ถูก โคตรร้อนเลย
ไม่ออกมาก
เกียร์สองว่ะ เดี๋ยวลงน้ำแล้วเว้ย
เป็นไงบ้างเสีย ตะกล้อง เออเราเราเรากลับไปตามตะกล้องกัน อ่ะ
ไอ้เหี้ย
เติม
น้ำมันจะหมดอะไรเงี้ย
น้ำมันไม่พอทุกคน ผมตายรถก่อน
ไปไปไหนอ่ะ
เกียร์เออเกียร์ต่อ
อ่ะ ไปนะพี่ ชิบหายเลย อ่ะกูขึ้นไม่เป็นอะไรจริง
จอดให้ตรง จอดแบบ คันนั้นน่ะ
ๆฮะ
จอดแบบคันนั้นน่ะ
ไปเลย
เข้าเกียร์
เอาไปเอาไปขึ้นเองเลยพี่เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยววางน้ำก่อน เอาลงเลย ที่นี่
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องแอคแล้ว
ใส่เกณฑ์ เมื่อกี้ถ้าคุณสังเกตครับแต่กล้องกูเดินเดินกลางสนามแล้วก็หมุนหมุนหมุน
หมุน หมุนโชว์ไปดี
แล้วก็ส่วน ส่วนจิวที่บอกว่าจะวิ่งตามก็อืม
ไม่ดีกว่าขี้เกียจเดิน
ก็อยู่บนรถแม่งเลยขี้เกียจเดินตามพี่ร้อน
เกียจเดิน
ร้อนกับข้างล่างก็อากาศร้อนครับที่เห็นที่ผมร้อนไม่ครับมีพอดีมีคนเอาน้ำแข็งมามาป้ายหลังกูเหี้ย
ยังอะไรมึง
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดแชร์ช่อง เอ็น ที Story Demon Black
อะไรแบ็คเดมอน
เพียน ใช่ไหม <laughs> เพียนเกมมิ่งแล้วก็มิกกี้ห้างห้างด้วยครับผม
แบ็คไง